สวัสดีค่ะ กมลเนตร นวลจันทร์นะคะ เป็นผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ค่ะ รายการ เก้า ข่าวเช้านะคะ จิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะ จริงๆ เริ่มได้จากตัวของทุกคนค่ะ การเป็นคนไทยเราต้องเคารพเรื่องของสิทธิแล้วก็กฎหมายนะคะ เพียงแค่เรารู้จักเรื่องของการเคารพสิทธิแล้วก็กฎหมายเนี่ย การที่เราทำตามไม่กระทำผิดกฎหมาย ไม่สร้างความวุ่นวาย อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ประเทศของเราเนี่ยเกิดความสงบสุขค่ะ แล้วก็เริ่มได้จากตัวเราเอง ไม่ใช่สิ่งที่มันไกลตัวค่ะ การทำความดีนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่หรือว่ามากมายค่ะ เริ่มจากตัวเราเองทำสิ่งเล็กๆ จากเรื่องของในครอบครัวค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำความดี ไม่จำเป็นจะต้องได้รับคำชมจากคนอื่น แต่ว่าเราชื่นชมตัวเอง แค่เราทำความดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่นอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็อาจจะหยิบจับสิ่งเล็กๆน้อยๆช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุด ไม่ต้องออกแรงมาก ไม่ต้องไปเสียเงินหรือว่าเสียสตางค์ทำนะคะ แต่ว่าทำให้เกิดความสม่ำเสมอ เริ่มทำความดีค่ะ ทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เองค่ะ เชิญน้องๆทุกๆคนนะคะ เข้าร่วมโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยค่ะ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วนะคะ ซึ่งเป็นโครงการการประกวดนะคะสำหรับเพื่อสาธารณประโยชน์นะคะ ให้ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมกันทำความดี แล้วก็เป็นโครงการที่สามารถทำได้จริงค่ะ จิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ สิบห้า ร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ความสุขที่ได้จากการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ร่วมกันนะคะ